แปะอ่าประเทศมา สีสวยมาก บานเย็นแล้วเนี่ยตัวนี้
พี่ไม่เปิดไฟหน่อย
โอ้ยลม ลมแรงดีจัง ลมหนาวหรือเปล่าดูดี
วันไหนนะที่เขาว่าจะหนาวเนี่ย
ๆอืมหนาวทุกวันลมมาทุกวัน
มีแต่ผู้ชาย เธอไง
อุ้ย
โอ้โห เสียงเดอะแก๊ง
โอ้ย ได้พอแล้ว บานเย็นก็คือ แล้วเหมียวใส่กระติกกระดุมพี่
ใครรอแต่จริงๆขายดีนะพี่ช่วงเนี้ย
เอาให้หมดกองนี้นะ
ใช่จ้า
ร้อยเดียว
อุ้ยเมื่อกี้ลืมใส่คาถา
อยากแบบว่า หมดอะไร พริบตา
มาสิ
อืมคนมันขายขายง่ายนะ มันเป็นยีนที่ขายง่ายนะ แล้วต้นทุนมันถูกมากเนาะมันมันขายแบบ
คืองงมากทำไมช่วงนี้ไลฟ์เราไม่มีคนเห็นอะ
อาจจะเป็นช่วงปีใหม่
หรอ ใช่หรอ
โอ้ยไม่ใช่ละ พูดไป
ใช่หรอ แย่จัง
เชื่อฉัน พูดไปว่าไป
พูดไปเรื่อยอะเนาะ ว่าแบบปกติคนดูนี่ร้อยแปดสิบแปดคน ปะ ป้ายไหม แฮมแทระแดม แฮมแทระแดน โอ้โห
ตามดูย้อนหลังกันอยู่ดีมาเจอเราก็ไลฟ์ไว้
เอางี้แล้วกันพี่ช่วงนี้หาเงินเก็บตังค์จะไปปลูกผมข้างๆสองข้างเนี่ย <laughs> หยอกหยอก ผมเต็ม ผมเยอะผมดกดำขนาดนี้
เอาจริงนะผมอะ มันก็ ไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นนะ ตัวจริงอะ
อืมใช่ เอาจริงๆเอาเป็นว่าใครที่เห็นในกล้องยังไงตัวจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะคะพี่คือเป็น
ยิ่งกว่านั้นไม่ใช่
แบบในกล้องมาถึงตรงนี้ฮะ ตัวจริงถึงตรงนี้พี่ หยอกหยอก ไม่ใช่ในกล้องขึ้นมาตรงนี้แต่ตัวจริงอะอยู่ตรงนี้นี่นี่ใกล้ๆคิ้วนี่ ได้ยัง
เครียดแต่กับเรื่องความสวยความงามนี่แหละ
ใช่พี่
ชีวิตนี้ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรให้เครียดเลยชีวิตนี้นะคะทุกคนมาค่ะ แม่แม่ แม่แม่คนไหนที่รอนะคะ อ่ะ เอาอย่างนี้เสื้อผ้าล่มก็จะมานะวันเสาร์ ใครไวใครได้ ไม่รอนะ มา นี่เลยค่ะ
โอ้ย
<laughs>
จะรีวิวอย่าเพิ่งเบิ้ลรถ
ใครรอนะคุณพี่ ยีนสี่ห้าส่วนป้ายจับมือมาแล้วเด้อ สวยๆเหมือนเดิมเลยนะคะ โปรโมชั่น สอง พันสองร้อย บาทยาวๆไปเลยค่ะ รุ่นนี้ไซส์ดีนะคุณพี่ ไซส์ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บวกลบ ใครที่ขายตลาดเช้าตลาดเย็นไลฟ์สด อุ้ยพี่จ๋าตอบโจทย์ทุกกลุ่มเป้าหมายวัยแม่บ้านของเรานั่นเองค่ะ ในกระสอบอ่ะมันจะรวมทั้งสีเข้มสีอ่อนเลยนะ พี่ๆคัดแยกทำกำไรอีกทีนะจ๊ะ ลูกค้าแค่นะพี่เขาเอาไปรีดนะหูสวยมากนะ รีดขึ้นมาแล้วเห็นทรงสวยทรงชัดเลย ขายตัวละร้อยป๊าด คือขายเก่งแท้นะ ก็จะมียีนสีบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆ พอหอมปากหอมคอนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานยีนปกติเลย ยีนเข้มยีนอ่อนเลยนะ พี่เอาไปคัดนะ ตัวสวยมากขายแพงหน่อยนะ หรือตัวไหนที่เป็นแบรนด์อย่างเงี้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่ ตัวไหนเป็นแบรนด์แบบนี้นะคะ พี่อาจจะขายได้แบบว่าร้อยอัพนะพี่นะ นี่น้องแรงค่ะ ตัวไหนธรรมดาไม่ค่อยสวย พี่ขายราคาลดหลั่นกันลงมาตามสภาพได้เลยนะคะ เวลาแคไลฟ์แค่ให้ดูทั้งกระสอบนะพี่ไม่ไม่ให้ดูแต่ตัวสวยๆนะ แต่ที่โชว์อยู่เนี้ยคือหัวผ้านะ ตัวที่สวยทรงสวยพี่ๆสามารถทำกำไรได้เยอะนะคะสำหรับงานหัวผ้านะ อุ้ยสีบานเย็น ขึ้นมาเลยเธอ
รับตัวรีวิวรับได้เลยนะทุกคน
อ่า รีวิวรับได้นะจ๊ะ
เนี่ยสีสวยมากเลย
รีวิวส่งฟรีไปเลยปีใหม่
เนี่ย แม่บ้านถูกใจอุ้ยตัวนี้สวย
สิ่งนี้
ตัวนี้ปักค่ะ ปักที่ที่ขาอย่างนี้ น่ารักมากเลยอ่ะ
อย่างตัวธรรมดาพี่ขายถูกหน่อยนะ ยีนสีมันสวยนะแก เอาจริงดูดิ ยีนอ่อนยีนเข้มคละปะปนกันไปเลยนะจ๊ะ ไซส์ดีอะไซส์แม่บ้าน อุ้ย
มีปัก มีแบบ detail ปักปักสวย
ยีนอ่อนตัวนี้ของจริงสวยมากพี่
อืม สีดำก็มีนะคะ อุ้ยทรงสวยนะ
อืม ทรงสวยๆเอาไปรีดเนาะ
เออ
แล้วคือถูกมากอะ สองพันสองร้อยอะ
ได้ประมาณร้อยตัวบวกลบด้วยพี่
ต่อยอดสบายเลยนะตัวเนี้ย
เออ อุ้ย
กระเป๋าน่ารัก
เปล่าเป็น
สวัสดีค่ะ พี่สุมนทา
แอปเปิล
ปีใหม่หยุดกันหรือยัง อย่าเพิ่งหยุดนะ
เรายังอยู่จนถึงวันที่ยี่สิบแปดนะ
เออ
ลูกค้าต้องอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนอย่าเพิ่งไป
ใช่
กลับมาก่อนอะไรเงี้ย
พี่ฟังก่อน ไม่มีปลายทางนะคุณพี่พี่โอนได้เลย
อืม อืม
คือส่งจริงเนี่ย ยืนหยัดอยู่ตรงนี้มาเป็นสิบปีแล้วพี่จ๋า
ไม่ต้องกลัวไม่ได้ของคุณพี่
ได้แน่นอนเพราะว่าลงของไว้ ไม่งั้นก็ไม่รู้จะไปขายใครคุณพี่
ไลฟ์ขนาดนี้แล้วไม่ต้องกลัวแล้ว
คนที่ต้องกลัวนะ ดูให้ดีเลย พวกที่ว่าไม่มีไลฟ์สดลงแต่คลิปลงแต่รูปเน้นราคาถูกๆนะ อันนั้นแหละ อันตราย
อันนี้ของจริงค่ะสวย
ของแท้พี่ โอนได้เลย
อันนี้คนนะพี่ไม่ใช่ เอ ไอ
เหรอ เอาไม่ใช่
<laughs> คนจริงนะไม่ใช่ เอ ไอ นะ
เออ เอาไป
ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
น้องหญิงลีค่ะ
โอนได้เลย เอาจริงสีอย่างเงี้ยสวยนะ
เนาะสีมันสวยเนาะ
สีบลูอืม สีบลูเนี่ยสวย
อย่างตัวเนี้ยพี่สวยมาก พี่ดูเป้านะ เป้าคือไม่เปื่อยนะคะ ผ้าดีอยู่เลยคุณพี่เห็นปะ ยังไม่หยุดดีมากคุณพี่อยู่เป็นเพื่อนกันก่อน เอารุ่นนี้ไปขายเร็วแม่บ้านชอบนะเนี่ย ลงตลาดเช้าตลาดเย็นคือเลิศ เลิศแท้ อุ้ยยีนดีจังเลยอ่ะ พี่ดู บางตัวคือแบบถ้ามันของไม่สวยจริงนะ เป้ามันไปแล้ว บอกเลยพวกงานยีนอะ
สวยสวย
ยิ่งรีดยิ่งสวยนะ
อืม
ใครรับตัวรีวิวให้พิมพ์ว่ารับรีวิวนะจ๊ะ
อืม
ปทุมค่าส่งประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคุณพี่ไม่แพงนะกรุงเทพปริมณฑลหนึ่งร้อยห้าสิบ
อืมดูดิ
ใครรอน่ะสั่งเลย เอาจริงพวกงานพวกนี้เราขายดีอยู่แล้วนะ
ขายได้ทุกวันเลยพี่ออกทุกวัน
ใช่อันนี้ อันนี้เราลงใหม่
อืม
เราก็เลยมาเปิดให้นะจ๊ะ
จริง เดี๋ยว
ใครรับตัวรีวิวเอาเลย ใครอยากดูอะไรอะเวลาไลฟ์พี่สามารถพิมพ์สอบถามกันได้เลยนะ ใครมีเวลาแนะนำให้เอาไปซักพี่ พวกผ้ายีนอะยิ่งซักโดนน้ำยาซักพงซักผ้านะ มันจะยิ่งแบบฟู ผ้ามันฟูสวยนะ เห็นต้นมะละกอปะ ลูกดกเต็มต้นเลยพี่เจน
อืม
ต้นเดียวนะ
เออ มันจะจะได้กินแล้วนะ
ต้นอื่น ได้กินใช่แต่ต้นอื่นไม่มีเลยนะ
อืม นั่นน่ะสิ ไม่ มันพัฒนาทีละต้น เดี๋ยวไว้จะพาไปดูต้นมะละกอนะทุกคน
รับรีวิวค่ะ
อุ๊ย ขอบคุณค่ะ ที่ไหน
บ้านตอง
ตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊กทักมาแล้ว
สวย
ทักมาหลังคาเขียวแล้ว <laughs> ยีนชายเหรอ ยีนชายเพิ่งเปิดรีวิวไปเองคุณพี่ วันสองวันนี้เองเนาะ
อืม
มีกี่ตัวคะ
สี่สิบห้าโลได้ประมาณร้อยตัวบวกลบเลยนะทุกคน
ยีนชายสั่งได้เลยค่ะ หนูรีวิวแล้วสองวันที่แล้ว
สวยค่ะน้อง งานใช้ได้เลยคุณพี่
งานดี
งานดีงานเลิศอยู่เด้อ พี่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 คุณพี่ไปหน้าโปรไฟล์ค่ะนะ แล้วก็ แล้วก็ไอ้นี่ได้เลย ทักมาได้เลยนะ เพราะว่าใครจะได้รีบส่งของให้นะคะ ใครรองเกงยีนนะพี่เกงยีนแม่บ้านนะ สี่ห้าส่วนนะคะ แล้วก็เห็นคลิปนี้นะคะ รีบสั่งกันได้เลยนะ นี่แค่ลงของล็อตใหม่ไว้ให้นะคะ พี่ๆรีบรีบสั่งเอาไปขายกันช่วงปีใหม่นะ